นี่แน่ ว่า
เรามีอะไรจะบอก
เรามีอะไรหรอหิวเหรอหิวอีกแล้วเหรอเอาเอาหมูไปสิ
เราชอบนายเยส
เอาเอา
ไม่เขินเขินจะออกเกมเลยเหรอ
ตัดจบแบบละครไทย
เซนครับ Official
เอาเลยครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะฮะวันนี้เรามาอยู่ในเกมของ Minecraft กันอีกเช่นเคยฮะอยู่กับผมไมกี้คนเดิมฮะและวันนี้เราจะทำการแปลงร่างเป็นน้องครีปเปอร์ในร่างผู้หญิงกันเว้ยทุกคนวันนี้ผมจะทำการมาจีบน้องอิกหรือน้องอิกจะมาจีบผมอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูในเกมดีกว่านะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องครีปเปอร์จุงด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวให้น้องเขาตั้งชื่อให้ผมได้แล้วกันนะแต่ผมจะตั้งว่าครีปเปอร์จังครีปเปอร์จุงแล้วกันโอเคก็ไปรับชมตอนจีบกันเลย เอาเลยครับทุกคนตอนนี้ผมได้ทำการอยากจะแบบเดินไปใกล้ๆน้องเขาก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะได้แบบว่าเจอพบรักใน dungeon เอ้ยไม่ใช่เจอพบรักบนฟ้าไง
แล้วผมก็กล่าวสวัสดีด้วยนะครับวันที่เราอยู่กับผมนะฮะโดมคงเดอะอีกนะฮะวันนี้เราจะมาเล่นนะครับเอาชีวิตรอดอีกแล้วนะฮะ
เว้ยตรงนี้มีรถด้วย ครับผมทุกคนตัวนี้มีรถด้วยอ่ะ
อีพี อ่าเราไม่เล่นเอาชีวิต
ผมอยากนั่งอ่ะ
รอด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 
ไม่มีน้ำมัน
หลายๆคนก็มีคนถามพี่ไม่เล่นยี่สิบหกหรอเปล่าพี่ชอบเวอร์ชันนี้ยี่สิบหกมันพี่เล่นไม่เป็น
ผมเจอน้องอีกแล้วนะครับ โอเคผมเจอน้องอีกแล้ว
เอ้ย เฮ้ยนานี่
น้องจิ๊กเจอเจอผมแล้วผมขอเดินหนีกันนะขอเดินหนีก่อนขอเดินหนีกัน
เฮ้ยน่ารักอุ้ยใครอ่ะอุ้ยมันไม่เหมือนไม่เหมือนคนอื่นในหมู่บ้านเลยตามมาดูดีกว่า
อืม
เฮ้ยไปนู่นแล้วอุ้ยเรามีรถเย้
เอ้ยอ๋อคือรถน้องเขาเองนี่หว่า
เติมน้ำมันเติมน้ำมันเติมน้ำมัน
เอ้ยเดี๋ยวผมอยากผมอยากนั่งอ่ะ
เราต้องใช้สอยอย่างประหยัดเพราะว่าเรามีน้อย
อยากนั่ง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 
มันแพงอะน้ำมัน
อยากนั่งอ่ะ
อุ้ยหวัดดีเธอชื่ออะไรหรอ
ฉันอยากนั่งอ่ะ
ฉันอยากนั่งอะได้ขี่ นั่งเลยโอ้
เอ้ทุกคนผมได้นั่งแล้ว
รถมันเก่าแล้วนะเนี่ยไปเลยว้าย
ว่าแต่ว่าแต่
พาไปแว้นดีกว่าจริงเลย
นาย นายเป็นใครเหรอ
วิ
นายชื่ออะไรดีกว่านายนายชื่ออะไร
ตรงไปเลย
อะไรเหรอ
เอ๊ะ ลงก่อนชื่ออะไร แต่เดี๋ยวเราจะตอบกันไปนะ
ดูดินะเขาจะตอบว่าอะไร
นี่นี่เราเราพิมพ์ไปนะ
โอ้เราชื่ออีก
เอ๊ะ จะว่าไปเธอชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อ ชื่อน่ารักจัง <laughs> เราไม่มีชื่อ
อ่าแล้วอะไรเนี่ย อ่าเขียนแล้วลืม
เราไม่มีชื่อเนี่ยช่วย
เราไม่มีชื่อ
ตั้งให้เราหน่อย
ถ้างั้นช่วยตั้งชื่อให้เราหน่อยอ่าชื่อนี่นายตัวเขียวๆเหมือนครีปเปอร์เป็นผู้หญิงเอ้ยอะไรเนี่ย
ฉันเป็นผู้หญิงอย่า ฉัน
เอามันสมองมันแลนไปเองอ่ะเอาครีปเปอร์จุงละกันครีปเปอร์จุงละกันชอบชื่อนี้
เป็นผู้หญิง
อ่ะใช่ฉันรู้นายเธอผู้ผู้หญิงไงก็
ไม่ใช่ ผู้ ก็ก็เธอเรียก
ใช่ไง ครีปเปอร์จุงจุงมันก็เหมือน
เรานายอ่ะ
ศัพท์ภาษาอังกฤษ ที่เราอ๋อ อ๋อมันมันแบบเสียงมันไปของมันเองแหละ
อืมติดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเราต้องเอารถกลับบ้าน
ยกไปเลยอย่างนั้นแล้วเนี่ย
เป็นไงทุกคนผมแบบสุดยอดมากเรายกรถได้เฮ้ยเขาตามมาว่ะเอ้ยอะตามมาเฉยเลยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนดูดิว่าน้องอีก
เราไปเก็บกันทุกคนเย่ตรงเนี้ยแหละ
เฮ้ยผมอยากได้ดอกไม้ว่ะเออเดี๋ยว
เก็บไม่ใช่ที่เดิมหรอก จีบ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เขาน่ารักมากเลยทุกคน
ดอกไม้สวยจัง
เขาน่ารักมากเลยทำไงดี
จังเลย
จีบเลยจีบได้ไหมดอกไม้สวยจังเลย
เอ้ยเขาจะจีบผมว่ะเอาว่ะ
เฮ้ยเขาชอบดอกไม้ว่ะแต่เขารู้ดอกไม้สีแดงอ่ะเขาชอบดอกไม้สีแดงเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องอิ๊คเขาจะหาดอกไม้มาให้ผมหรือเปล่านะ
ต้องทำยังไงดีเราเล่นมุกไม่เป็น
ใช้ใจจีบเลย
เราเล่นไม่เป็นเขาชอบสีเหลืองไหมนอดอกไม้สีเหลือง
อ่า
เฮ้ยนี่ไงดอกป๊อปปี้สีแดงเฮ้ยเขาเห็นอย่างให้เราวิ่งไปวิ่งไปอย่างเร็วไพรเซอร์เย้
ขอเนียนกันนะ เดี๋ยวน้องเขาจะหาดอกไม้มาให้ผมหรือเปล่า
เก็บไปให้หมดเลยทั้งสีเหลืองสีอะไรนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอลงไปด้านล่างก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีแบบจุดจุดแอบอยู่
เก็บไปเก็บไปอู้สีแดงเต็มไปหมดเลย
ถ้าดอกไม้ให้ผมจะให้ของกลับนะโอเคไหมจะได้แบบว่าเออมันจะได้
เขามาอยู่แถวนี้ใช่ไหม
ดิวดิว ผมต้องรอให้ของน้องเขาดีกว่า
เฮ้ยทุกคนเราจะต้องเด็ดดอกป๊อปปี้ออกให้หมดนะ
อืม
เราก็ไม่ต้องมา
เอางี้งี้ทุกคนผมเอ้ยมีที่ปิ้งย่างอยู่นี่
แบบเด็ดออกให้หมดเลยไม่ให้แบบ creeper
นี่มีที่ปิ้งย่างอยู่อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องหาถ่านอ่ะ
จุ ง เฮ้ยแถวนี้หมดอ่ะ
มันไม่มีถ่านอ่ะ
เกือบตาย
แย่แล้วไม่มีถ่านเลยอ่ะ
เจ็บสาหัส
นี่นี่นี่เอานะเอามาเอางี้ดีกว่าให้อีกไปขุดให้ดีกว่าไหม
เยอะเฮ้ยแบบป๊อปปี้นี่หอมดีจริงๆให้คน creeper จุงอยู่ไหนอะ
หิวจังเลย
เราต้องขับรถแอบไปดูแล้วสินะแต่ก่อนอื่นเราขับไปเยอะแล้วอะเติมน้ำมันนิดนึงหิวอะไรวะเนี่ยเมื่อกี้เห็นชอบดอกไม้หิวอีกแล้วขนมปังแล้วกัน
เฮ้ยเขาจะขนมปังไหมผมวะเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าทุกคนขนมปัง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 
ผมมีอะไรจะให้น้องเขาดีอ่ะ
ทำขนมปังให้เลยหรูๆขนมปังข้างทางอะแหละถูกดีว้า นำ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 เสียงอะไรอะ
ตื้อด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 ื้อเขาเห็นผมปะ
เราจะต้องตัดไม้กันทุกคน
นี่นี่นี่น้องเขาไม่เห็นผมเว้ยทุกคนเดี๋ยวขอไปหาใกล้ๆก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวน้องเขาจะได้เดินมาหาผมได้
ตัดไม้ตัดไม้ตัดไม้ ตัดไม้กันทุกคนเย่ตัดไม้เชีย
เฮ้ยยังตัดไม้อยู่อีกเหรอ
เราต้องทำโต๊ะค้านะทุกคนเย่เปิดน่ารักมากเลยอะแกเฮ้ยเฮ้ยเขาเดินผ่านหน้าผมแล้วผมจะทำดาบเพื่ออะไรเนี่ย
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยอ่ะคุณ creeper ครับอ่าผมเอาขนมปังมาให้
ขนมปังเหรอขอบคุณมากเลย
เห็นว่า หิวอ่ะเห็นว่าหิวอ่ะ
เอา อันเอานี่ไปให้ของขวัญ
เฮ้ย อะไรอ่ะ เปิดเลย โอ้โห
โอ้ my god เป็นไง
โอ้คุณคลิปนี่เธอให้ฉันเหรอแบบเยอะมากโอ้ไม้ไม้ไม้ว้าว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 ่ว้าวโอ
ใจดีไหม ใช่ ใช ก็เธอใจดี
้ so cute
ก็เธอใจดีแล้วกัน
ถ้าเธอใจดี ใจดีเป็นเหตุสังเกตได้เอ้ยเห็นว่าเธอชอบดอกไม้เราเก็บมาให้
อ่ะ โอ้ขอบคุณมากเลย
เก็บมาเยอะเยอะ
ทำทำหน้าเขินก่อน
อ่าจับตัวไม่ถูกอืม
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไป
เราต้องหาอะไรที่เขาชอบอีกทุกคนเราทำอาหารสำรองไว้ด้วยเผื่อเขาหิวอีก่
อ่า นาย มีที นอนไหม
ทำอาหารสำรองไว้ทำอาหาร
อ่าผมจะถามน้องเขาว่ามีที่นอนไหมนะครับ
ใน ฮะที่นอนเหรออือหือรีบจีบเลยไปเร็วที่นอนที่นอนที่นอน
ตึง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 โหรายการนี้แม่งน่าจะชอบกันนะทุกคนนะผมว่านะ
ที่นอนเหรอ เอ่อบ้านหลังไหนนะแป๊บนึงนะ
ขอให้กระแสแรงๆเถอะรายการเนี้ย
ใช่บ้านหลังนี้หรือเปล่า
ตลกดีผมจะได้เห็นหลายหลายมุมของยูทูบเบอร์ด้วยนะครับ
เออเออเต็มเลยใครไม่รู้เต็มเลยโอ้โหใครอีกไม่รู้เต็มเลย
แค่ละ แฟนเอ้ยเดี๋ยวถามดีกว่าแกแฟนนายคนไหนเหรอ
นม นอนหนู เฮ้ย นั่นใครอะ
เห็น
เราไม่มีแฟนน่ะ
ในเมืองเอ้ยไม่มีแฟนด้วยเห็นในเมือง
อะไรยังไม่ม
คนีเยอะเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะเออเฮ้ยตัวอะไรเนี่ยเฮ้ยย่าย่า
เอ้ยเราอะ
ย่าย่า ว้ายเสียงอะไรเนี่ยว้าวสุดยอดเธอครับนี่คือแบบสุดยอดโอ้ปิ้งบาร์บีคิวได้ด้วย
มันขาดถ่านกับไอ้ที่จุดไฟอ่ะเราไม่มี
โอ้ นี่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 
ถ่านอ่ะ
เอาเอาขนมปังไปกินรองท้องก่อนเดี๋ยวเรากินชิ้นเดียวพอหยับอิ่ม
อืมงั้นเอานี่ไป
เราไม่มีถ่านเนี่ยถ่านเนาะ โอ้ยชุดก็รอว้าว
นี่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 
ใส่ได้นะเนี่ย
นายเอานี่ไปใส่ด้วย
อุ้ยอะไรเนี่ย jetpack โอ้โอ้เธอของเยอะมาก
บินเลย เดี๋ยวเดี๋ยวมีอะไรกัน
ไม่มีถ่านอ่ะ ทำไงดีอ่ะโอ้ ให้ตายเถอะโอ้เยอะมากโอ้เธอความสามารถเหนือธรรมชาติเกินไปแล้ว
ฉันเปย์ไง
เออแล้วเราจะเอาถ่านจากไหนอ่ะพวกแร่ด้วยอ่ะ
ฉันเปย์นาย ฉันเปย์นายโอ้ยระวัง
โอ้ย ฮะ
อย่า
เฮ้ยเดี๋ยวเขาเอ้ยเฮ้ยมา ย่าอุ้ยโหเก่งมากโอ้น่ารักมากทุกคน
นี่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 เอานี่ไป
คุณ creeper คุณ
เฮ้เฮ้เฮ้
ตั้งชื่อคุณ creeper จง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเรียกเขายังไงดี
เฮ้ยโอ้โหหมดแล้ว magazine มาเรามาสู้กัน
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
โอ้โห
กินอันนี้ก่อน
เดะชุดอย่างหล่อไม่มีเดะไม่มีอาวุธอ่ะ
นี่ไงอาวุธ
เอ้ยเอ้ยคุณ creeper เฮ้ยอะไรอ่ะ
เอา
เอ้ยทุบหน่อยดีกว่า
เอา อ่ะ ค้างเหรอเนี่ยเดี๋ยวเอ้ย
เข้าไปในจืบเอาแล้วผมเข้ามาแล้วมันอะไรเนี่ย
อืม ไอ้กลายเป็นไก่ได้ยังไงอะ
เอาเฮ้ยอะไรเนี่ย
เดี๋ยว
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ของขวัญ
ทำไมเราเข้ามาแล้วมันมั่วยังอ้าวยังอยู่อีกเหรอ
ใช่แล้วระวังแล้ว
ถ้ายังอยู่อีกเหรอเฮ้ยอะไรเนี่ยอ้าย มาเฮ้ยอะไรเนี่ยลองทุบหน่อยเซ่
อาวุธยังไงเล่า
อุปกรณ์ไดมอนด์น่ะ
ทุกคนทุกคนผมมีอุปกรณ์สาระนี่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 
หืม แจ่มแมวเลย
เธอเธอเธอ
อุ้ยอะไรอะเปิดโอ้โห
ผมใช้แค่นี้ก็ จัดการทั้งวงการได้เลย
อืมหน่อยแน่พวกแกย่า
โอ้โหอย่างโหดเลยนะเนี่ย
เอ้ยเธอเจ็บหรือเปล่าเหมือนจะโดนลูกหลงปืนแล้วนะเอาแอปเปิลไปกิน
ไม่เป็นไรละ ไม่เป็นไรอะ
เอาเนื้อเนื้อเนื้อโหลยจะเช้าแล้วเหรอ
มามาขึ้นมา
อุ้ยเธอขับมาเป็นด้วยเดี๋ยวเราทอนท้ายไป
ได้เลยเดี๋ยวผมจะพาน้องเขาไปที่ไกลๆหน่อยดีกว่าโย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 อุ๊ยอย่ายิง
อุ้ยโดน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 
เจ็บเฟ้ย
โดนคุณ creeper จังไอ้จุงสิ
เฮ้ย สวัสดีเพื่อนเก่าเพื่อนรักเพื่อน
อะไรอ่ะเฮ้ย
เดี๋ยว
โอ้ย
แกแกจับหยับ อย่าอย่าอย่าหยุดหยุดอย่านะอย่าทำอย่างนั้น
เออจะเก่งมากเฮ้ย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 อย่านะ
ขอบคุณครับขึ้นมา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 
นี่แน่ แล้วปราบให้หมดเลยนี่นี่ดูนะปิ้ว
โหดเกินไปละ
อุ้ยจะไปต่อเหรอ
ใช่เดี๋ยวฉันจะพาเธอเธอทัวร์ทุกคนนะผมจะพาน้องเขาไปทัวร์ที่แบบมันมืดเกินไหมล่ะ
ไปไปต่อเลย ลุย โยโฮ
เดี๋ยวหรือว่าเราจะหาที่ที่แบบ คือพลังของผมมันสามารถแบบระเบิดได้ไงมันโกงไปอ่ะมันแบบมันไม่ได้โกงเว้ยมันตายเลยอ่ะถ้าใช้ทีก็ตายเลย
โอ้ทุกคนเดี๋ยวอีกสักแป๊บนึงนะผมว่าอีกเดี๋ยวผมปิดคลิปแล้วอีกนิดเดียว
เอ้ยเขาจะปิดคลิปแล้วพอดีผมว่า
อีกนิดหน่อยเดี๋ยวผมว่าผมปิดคลิปแล้วเดี๋ยวมันนานแล้วทุกคน
เอางี้ดีกว่าทุกคน ต้องพอชอบน้องเขาก่อน
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยลงน้ำได้ด้วยเหรอเฮ้ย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 
เธอเธอเธอก่อน
นี่แน่
เธอ
ว่า
เรามีอะไรจะบอก
เรามีอะไรเหรอหิวเหรอหิวอีกแล้วเหรอเอาเอาหมูไปสิ
เราชอบนายเอส น่าเขินด้วยคนน่าเขินด้วย
เอาเอา
เขินดีเขินเขินเขินจะออกเกมเลยเหรอ
เอ่อ ตัดจบแบบละครไทย
เดี๋ยวหนีอย่างนี้กันเลยเหรอเฮ้ยโอเคครับทุกคนก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับก็ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมคำว่า เอฟ ซี Mikey กันด้วยนะครับน้องก็เขินออกเซิร์ฟไปเลยอ่ะ
บอกเลยคลิปนี้ตัดจบแบบละครไทยฮ่า
น้องก็หนีออกเซิร์ฟไปเลยอ่ะเขินออกเซิร์ฟก็มาวะเฮ้ยโอเคครับสำหรับวันนี้ก็
ฮ่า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 
bye ครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับตอนนี้นะครับผม live stream อยู่ใน BIGO Live นะครับอย่าลืมเข้ามาดูกันด้วยนะครับชื่อ ไอ ดี ของผมก็ตามชื่อเลยฮะ โฟร์ เอส Gamer ที วี ฮะและสำหรับใครที่อยากตามเข้ามาดูนะครับก็พิมพ์ใน App Store หรือ Play Store ได้เลยนะครับว่า BIGO Live นะครับสำหรับใครที่ขี้เกียจก็ตามลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผมใส่ไว้แล้วนะครับทุกคนอย่าลืมมาดูกันเยอะๆนะครับจุ๊บจุ๊บ